สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เรามาปลูกอ้อยนะครับ อัปเดตให้ดูหลังจาก EP ที่แล้วเราขนพันธุ์อ้อยมานะครับ วันนี้ปูเป้สาวเมืองช้างไม่ได้มานะครับ ติดธุระ นี่นะครับ นี่เรากำลังขึ้นอ้อยอยู่ <coughs> วันนี้อยู่กับคุณพ่อน้องข้าวปุ้นแล้วก็พี่เทียบครับ จากคลิปที่แล้ว ล่าหนูโหอย่างดังเลย ทีนี้แกมาช่วยปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยแปลง 11 ไร่ของคุณพ่อนะครับ นี่นะครับ นี่เรากำลังขึ้นอ้อยอยู่ เป็นพันธุ์อ้อยขอนแก่น 3นะครับผม นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูตอนปลูกนะครับผม นี่ดูวิธีการปลูก นี่ครับ ปุ๋ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ อันนี้ลูกชายได้มาช่วยนะครับ อันนี้เราก็ทำการเติมปุ๋ยนะครับผม นี่ครับคุณพ่อมาช่วยครับวันนี้ พี่โดมมาแล้วนะครับผม เติมปุ๋ยเข้าไป แล้วก็ขึ้นพันอ้อยนะครับ นี่นะครับผม พื้นที่ 11 ไร่นะครับผม ตอนนี้ปลูกได้ประมาณ 3 ไร่แล้ว ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าไม่มีคนขับรถให้นะครับ ขออยากอ้อย เดี๋ยวรอบนี้จะถ่ายให้ดูนะครับผม อากาศก็ร้อนร้อนนะครับบ้านเรา
อากาศเย็นสบายครับ
<laughs> เย็นมาก เย็นจนเสื้อเปียกอ่ะ <laughs> ก็ยังไงก็เข้ามารับชมก็อย่าลืมติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม suriya Channel วันนี้อยู่กับอากาศบ่ายๆนะครับผม อากาศก็ร้อนร้อนนะครับบ้านเรา ก็อดเอานะครับผม บ้านเรามันแรงนะครับ ต้องเจออะไรนะ พลังใบเหรอ <laughs> เจอพลังใบนะครับ ไม่งั้นสู้ไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นเต็มคันก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเรา ปลูกนะครับเดี๋ยวถ่ายไปดูวิธีการปลูกนะครับผม ตอนนี้ก็ ถึงเวลานะครับ มาดูวิธีปลูกนะครับผม เต็มลำแล้ว นี่นะครับ ไปแล้วนะครับผม ตามมาดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับ มันไหลลงไปนะครับ ปุ๋ยลงไปแล้วก็ดินฝังกลบนะครับผม ส่วนท้ายก็รีดนะครับ เก็บความชื้นนะครับผม นี่ไปแล้ว ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ suriya Channel ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นี่ครับ ไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตัดท่อนพันธุ์ แล้วก็ปลูกนะครับผม ฝังปุ๋ยดูแลยันเก็บเกี่ยวนะครับผม อย่าลืมติดตามให้ suriya Channel ด้วยนะครับ เป้าหมายปีนี้ไร่ละ15 ตันนะครับผม ช่วงนี้อ้อยราคาดีมากเลยนะครับ ปีหน้าน่าจะยังโอเคอยู่นะตามที่คาดไว้ น่าจะยังไม่ลงเท่าไหร่ อาจจะไม่ต่ำกว่า 1,500 นะครับปีนี้ก็ตกตอนนี้ก็ล่อไป 1,800 แล้วนะครับบางที่ก็ 1,850 นะครับผม สำหรับราคาอ้อยนะครับ ไร่หนึ่งก็ถ้าปลูกใหม่ก็ประมาณ ตีต่ำๆเลย12 ตันนะครับผม ดูแลดีๆหน่อย ก็คูณด้วย 1,800 เข้าไปนะครับ หักค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นครึ่งหนึ่งเลยหักไปเลยนะครับ ก็ เหลือเยอะอยู่นะครับผม ก็น่าลองนะครับผม สำหรับใครที่มีกำลังที่จะทำนะ ปลูกอ้อยส่วนหนึ่ง ปลูกข้าวส่วนหนึ่ง ปลูกมันส่วนหนึ่งครับผม ก็ทำ ปะปนกันไปนะครับ หลายๆอย่างนะครับผม มันก็ราคาดีอยู่นะครับผม ปีนี้โอ้โห3 บาท ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3 บาท 10 สตางค์ครับ ไม่ต่ำกว่า2 บาท 50ก็โอเคแล้วนะครับ มันสำปะหลัง พอดีเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะครับผม มากัน3 คนนะครับ ไม่มีคนขับคนหนึ่งแล้วก็ ยัดอ้อย2 คนก็ หมดเลยนะครับ ไม่มีเวลาได้ถ่ายลง พอดีช่วงบ่ายพี่โดมมานะครับผม พี่ชาย แกมาจาก ทำธุระนะครับ แกมาช่วยพอดีเลยนะครับ ได้ช่วยขับรถ ได้ถ่ายลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม นี่นะครับ ต่อแปลง หาหน้าเกตลงเอานะครับผม นี่ เนียนเลยนะครับผม ก็ถือว่าแกมีประสบการณ์นะครับ หลายปีแล้วปลูกอ้อย สำหรับใครที่สนใจจะปลูกก็ติดต่อได้นะครับ 0648247808 นะครับ เขตเพียรามสุรินทร์กาเกาะนาดีนะครับผม ราคากันเองนะครับผมไร่ละ650แต่ว่าเจ้าของแปลงก็ต้องหาคนงาน ยัดอ้อยเองนะครับ พอดีไม่มีคนงานครับผม ไปแล้ว เก็บหัวแปลงครับ เป็นวิธีเก็บหัวแปลงครับผม เก็บ พอดีเราจะปลูกไปไม่ถึง คันนานะครับ เก็บมาหาจุดที่เรายกขึ้น นี่นะครับ ไปผ่านหน้ากบนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปการปลูกอ้อยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม